ได้ความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆครับว่าจะเป็นแนวเชื่อมแล้วก็อาจารย์ก็สอนดีคอยดูอยู่ตลอดนำอยู่ตลอด
ได้พวกความรู้ที่ว่าแบบไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยการเชื่อมท่าต่าง
ได้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานเชื่อมครับ แล้วก็ได้ทักษะในการปฏิบัติงานเชื่อมครับ
ได้ความรู้ครับได้ปฏิบัติแล้วก็ได้ทักษะ
ก็สอนดีครับให้5 ดาวครับผม
ชวนให้มาอบรมที่นี่ครับ
สอนดีแล้วก็เครื่องมือก็พร้อม
ประโยชน์ต่ออาชีพช่างเชื่อม
ได้ความรู้จากครูฝึกสอนไปปฏิบัติอย่างถูกต้องครับ
อยากให้มาลองดูครับ สอนดี